สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะคะ มาค่ะวันนี้เราจะมาประกาศรางวัลกันนะคะ ว่าใครคือผู้โชคดีเนาะ ค่ะ เกมที่เหมียวจะเล่นนะคะ คือเกมป๊อกเด้งนะคะ จากค่าย M Poker เนาะ อ่ะ เอาต่ำๆไปเลยแล้วกัน แค่รอบเดียวเท่านั้นเสมอเล่นใหม่ แพ้จบชนะจบนะคะ ก็ลองดูกันค่ะ นี่คือเฉลยนะ เอาสัก อ่ะสิบแล้วกันนะคะ หก สี่ สุดยอด เต็มไปเลยสิครับ เต็มข้ออ่ายังได้แต้มนะเจ็ดแต้ม
สามแต้มสองเด้ง
โอ้ รอดนะคะ อ่ะ ใครที่
สี่
ทายว่าเหมียวชนะนะคะ รับไปเลยนะคะร้อยห้าสิบนะคะ รายชื่อผู้โชคดีมีดังต่อไปนี้ค่ะ